ครับตอนนี้เฮาก็อยู่บ้านทัศน์เจริญซาวด์ครับ นี่ครับ อาจารย์ทัศน์เจริญซาวด์ครับ
ครับสวัสดีครับ
อาจารย์ทัศน์เจริญครับ ผมถามเกี่ยวกับประวัติรถแห่ทัศน์เจริญซาวด์ได้บ่ครับที่เด็ดเมืองดอกลำดวนครับเป็นมาจากไหนครับ
ครับ ครับผม อ๋อเริ่มแรกครับ
เริ่มแรกๆครับ
เริ่มแรกครับเฮ็ดกระบะก่อนครับผม
โอ้เป็นรถกระบะก่อนบ่ครับ
ครับผมกระบะก่อน แล้วก็มาเป็นหกล้อหน่อยครับ
โอ้610นี่บ่ครับ
ครับผม110
โอ้
110กำลังเฮ็ดใหม่ๆครับผม
ประมาณปีพ.ศ.ใดครับ
เริ่มแรกพ.ศ. 59ครับ
59เนาะครับเนาะ
59มาเฮ็ดช่วงเดือนมีนาครับ
อืม
ปีนั้นได้อยู่20กว่างานดีใจแรง
อืม
ความหวังคือคิดแค่ปีละ20งานครับ
ครับ
ครับก่อนสิเฮ็ดนี่คิดแค่ปีละ20งานมันก็ คันหางานละ5,000มันสิได้ เงินอยู่แสนกว่าบาท เงินอยู่แสนหนึ่งบ่ประมาณนี้แหละ
รถแห่ปิกอัพนี่บ่ครับ
บ่ไอ้หกล้อน้อยไหมครับครับ
รถหกล้อน้อย สมัยตะกี้เขารับงานกันจักบาทครับ
12,000ครับผม
12,000นะครับเนาะ
ครับ 12,000หักค่านักดนตรีอยู่6,000
6,000กับนักร้องครับ
แม่นครับนักดนตรีนักร้อง6,000แต่ก่อน
อืมสมัยตะกี้
ก็บ่แพงนะครับ
ครับ
ก็ได้คนละครึ่ง
ครับ
ครับ ก็มามีอ้อยมีหยังมามี cover เพลงครับผม
ครับ ตะกี้ออยทักษิณนะครับเนาะออยสวัสดีครับผมว่าตะกี้ออยทักษิณก็อยู่รถแห่ทัศน์เจริญนะครับเนาะ
ครับผม ครับ
โอ้
ก็เลย
ตอนออยมาอยู่นี่ออยมาอยู่ตอนรถแห่หน่อยบ่ครับ
รถหน่อยแล้วครับผมนี่แหละ
โอ้ตัวหน่อยเลย
รถหน่อยเลย อยู่กันมาก็มาติด ในหลวงเนาะก็บ่ได้ออกงานครับ
ครับ ครับ
ลักออกแน่
<laughs>
<laughs> ลักออกแน่บ่ออกแน่เนาะมันก็
ครับในปีนั้นเนาะครับเนาะ
มา ปี 2 ปีเลยป่ะติดต่อกัน มาเฮ็ดรถอีกปีหนึ่งปีอะไร60บ่
ครับ
มาเฮ็ดเป็นแอมเหล็กแอมหยังแหน่
ครับ
ก็สิมีไอดอลผมก็สิเป็น ยองบางครับแต่ก่อน้
โอ
ยองบางผมก็ติดตามเพิ่น ว่าเฮ็ดจั่งใดเฮ็ดจั่งใดมียองบางมีอีสานม่วนซื่นแต่ก่อน ติดตามทางพุ่นนะครับ
ครับ
คือทางเราบ่ทันมีเนาะ
แม่นครับทั้งอุบลนี่บ่มีเลย
ครับผม <coughs> ทางเราบ่ทันมีแต่ว่าเรื่องเสียงเรื่องซาวเสียงผมจะติดตามอาจารย์นะครับอาจารย์สายัณห์เลยครับผมเพราะว่าผมมักซาวหมอลำ
ตวบเศร้าครับ <laughs> ตวบเศร้า
<laughs> ซาวหมอลำมัน ม่วนนะครับ ครับก็เฮ็ดมาเรื่อยๆครับผมเก็บหอมรอมริบมาเรื่อยๆสร้างมาเรื่อยๆครับ
ครับ
ด้วยเงินของมันเอง
โอ
ครับผ้มด้วยเงิน
ก็ สร้างด้วยตัวของมันเองนะครับเนาะรถแห่เนาะโอ้
ตัวของมันครับผมตัวของมันเนี่ย
โอ้แสงสร้างอะไรมหาศาล
ครับ
นี่ครับตอนนี้ มีรถคันใหญ่2คันนะครับเนาะ
ครับผม
วิกเตอร์ลาก
ถือว่าประสบความสำเร็จครับปี59ครับ
ประสบความสำเร็จบ่ครับ มันยังครับมันกำ
ดังแห้งตอน
ลังเริ่มต้นช่วงดังก็บ่ทันมีเงินครับ มันเป็นช่วงแบบว่า การลงทุนนำครับเอาลงทุนมาลงทุน
อืม
ซื้ออีกคันหนึ่ง
ครับ
เพิ่งมาได้เงินตอนมีสองคันครับมันมีสองคันมันเดือนหนึ่งมัน60งานครับ
ครับ
เดือน
สมัยช่วงบูมเนาะครับตอนนั้น
แม่นครับเดือนหนึ่งหา50 60เดือนหนึ่งนี่
ครับ
บ่อยู่ครับผม
ครับ
สองคันครับมันได้เงินช่วงนั้นครับ
ครับช่วงนั้นนะครับ
ครับผมมันก็เลย ถือว่าโอเคครับ <laughs> ถือว่า
มาบูมช่วงนั้นครับ
แม่นครับ
ช่วงที่เซาบูมก็คือช่วงผมมาเฮ็ดรถลำติ แต่กี้ผู้ใดก็อุ้ย60งานเดือนหนึ่ง
ครับ
ผมมาเฮ็ดเหลืออยู่10งานหางาน <laughs> เป็นแล้วผมมาเฮ็ดนำมื้อนี้บ่ วะ
แล้วบัดนี้เจ้าได้ไปงานอยู่บ่
บ่ได้ไปครับจอดอยู่บ้านซื่อ
ตอนนี้ก็ บ่หลายเนาะ
ครับ
10 20ก็ยังโอเคแล้วถือว่าหมานแล้วซุมื้อนี้
เป็นยุค
ครับ
ตอนนี้นะครับเนาะ
โควิดนำล่ะครับ
แต่ว่าก็ยัง มีชื่อเสียงคือเก่าครับทัศน์เจริญซาวด์ครับผมก็เบิ่งตลอดนะครับใน YouTube ครับมากหลาย ครับ นี่ครับรถมันมาใหม่เพิ่นงามๆครับ ครับ
เจ้าไปอะไรนะมัน
ตอนนี้อ๋อยังสิกลับมาห้องนึงรถเฮาคือเก่าบ่ครับ
ต้องเจ้าภาพรับเชิญครับผม
โอ้รับเชิญ
เจ้าภาพรับเชิญครับ เพิ่นก็ไปเฮ็ดรถเพิ่นอีกคันหนึ่งครับผม
อืม
ออยเสียงศิลป์ออนทัวร์
ตอนช่วงอ้อยมาอยู่ก็มานอนอยู่นี่บ่ครับ
นอนอยู่นี่นะครับกว้างกันอีหลี
กองกันอยู่นี่ครับ
<laughs> อยู่นี่ล่ะ
จนดังหมดแล้วครับอ้อยยังสินยุนดังครับ
บ่ได้อยู่บ่ได้เซาครับแต่ก่อนคือ
แม่นครับ
กลับมาบ้านต้อง พักผ่อนแล้วก็ยามเช้าต้องออกครับมันงานมันมีซุมื้อแต่ก่อน
พักผ่อน แม่นอยู่ครับแต่ก่อน
ครับผม
ครับนี่ครับชีวิต รถแห่ครับ
ลำบากครับความลำบากมันบ่แม่นว่าสิว่าง่ายๆครับ
แม่นครับ
ต้องแลกด้วยความลำบากครับผม
ก็ลำบากอยู่ครับเนาะ
ครับผมลำบากครับนอนลางเทื่อรถพังใส่ก็นอนหั้น
อืม
<laughs> นอนในโพรงในป่า
ประสบ ครับ ชีวิตรถแห่เฮานะครับเนาะ
ครับผม ครับ
จะฝากยังถึงทีมงานรถแห่นะครับ
ทีมงานรถแห่ครับ
ตอนนี้
ก็อย่าตัดราคากันนะครับเด้อ
<laughs>
พยายามสร้างผลงานครับ
ครับ
อย่างแรกผลงานครับผมสร้างผลงานแบบว่า ให้ FC ได้ติดตามผลงานเขาก็สิจ้างนำผลงาน
ครับ
ครับบ่แม่นว่าสิ ตัดแต่ราคากัน
เนาะ
<laughs> ครับผม
10 ล้อรับซ้ำ
ตอนนี้รถแห่อันทัดเจริญซาวด์นี่รับงานละจักบาทครับ
6 ล้อนี่วะ
สตาร์ท 18,000ครับผม
ตอนนี้ 18,000 เนาะครับเนาะจักชั่วโมงครับ
ครับผมครับผม สามครับ
3 ชั่วโมงนะครับ
ครับผม
18,000นี่แถวจังหวัดศรีสะเกษเฮานี่เนาะครับเนาะ
ศรีสะเกษครับศรีสะเกษไม่ประมาณ60โลครับ
60 โลนะครับเนาะ
ครับผมถ้าเกินนั้นก็บวก1,000 2,000ไปเรื่อยๆครับผม
ครับผม จะได้กะ ขอให้การให้งานหลายๆนะครับเด้อเสี่ยทัศน์คัรับผมอาจารย์ทัศน์เจริญครับให้ร่ำให้รวยครับ
คร บครับครับขอบคุณหลายๆครับผม
เจริญรุ่งเรืองไปเรื่อยๆครับครับผม นี่กว่าสิได้มาครับบ่แม่นของง่ายๆครับไม่ได้มาเพราะโชคช่วยครับ
ครับ
นี่ครับคือประวัติเพิ่น
ลำบากครับผมแต่ก่อนมันลำบากครับบ่คือซุมื้อนี้ครับ
ครับลำบาก ครับผม
แต่ก่อนรถมันเก่าเด้ออกงานต้องตีหนึ่งพุ่นได้จังสิ
ตีหอดวะ
แม่นครับต้องตีหนึ่งครับจึงออกงานนี่บ่ได้ตื่นทุกมื้อนี่ตื่น6
ครับ
โมงเช้า
อ๋อมันปืนสวยกันเลยเนาะมันรถใหม่มันไปไวๆกว่ากันเนาะครับเนาะ
ครับผมแม่นครับแม่นแต่ก่อนนี่ ตีหนึ่งครับย่านไปงานสวยครับรถมันขี่ได้40
ครับมัน
<laughs>
<laughs>
ลำบากแต่ก่อนนี่
ครับ
ขี่กลับมาเดี๋ยวมันพักในนอนศาลาเนี่ยตอนกลับง่วงแฮงออกเด็กโพด
ครับ อาจจะได้สู้ๆนะครับเนาะครับครับ
ครับผมครับผม
คลิปนี้ก็ขอบคุณเสี่ยทัศน์ได้หลายครับขอบคุณมากนะครับผมเจอกันคลิปใหม่ครับขอบคุณหลายครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
อาจารย์อ๊อด รักเลยนี่
<laughs>